สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ยในช่องเพื่อนข้างบ้าน ในที่สุดนะคะ ก็ได้กลับมาบ้านแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ดีใจกับนุ้ยด้วยไหม ออกบ้านนานมากกว่าจะได้กลับบ้านมา แล้วก็สำหรับวันนี้ที่จะมา react นะคะ ก็คือหยิ่นหยาง อี พี ที่ ยี่สิบห้า เพื่อนๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาเยอะมากหลังจากที่นุ้ยเอ่อลงคลิปที่แล้วไปนะคะ ว่าพี่นุ้ยขอหยิ่นหยาง อี พี ยี่สิบห้า นะคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยากทำมากแต่ว่า โอเค วันนี้ได้ทำแล้วนะคะ มาถึงบ้านปุ๊บทำเลยจ้ะ standby ทุกอย่าง เปิดไฟ เปิดทุกอย่าง เปิดกล้อง โอเค ฉันจะทำหยิ่นหยาง อี พี ยี่สิบห้า แล้วฉันจะรีบตัด แล้วฉันจะรีบลงนะคะ อ่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้เรามาดูหยิ่นหยาง อี พี ที่ ยี่สิบห้า ด้วยกันนะคะ เขาใช้ชื่อว่ามามัลดีฟครั้งแรกมาทำอะไรแปลกๆอีกแล้วครับผมนะคะ ก็จริงๆเอ่อเราก็ได้รู้เอ่อหยิ่นวอร์เนี่ยเขาไปมัลดีฟกันสักพักแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มาอยู่ในรายการหยิ่นหยางนะคะ เพื่อให้เราดูโมเมนต์ต่างๆเนาะว่าเขาไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรกระจุ้งกระจิ้งอะไรกันบ้างนะคะอ่ะก่อนจะไปดูฝากเพื่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเพื่อนข้างบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณหมูยอมิกยอไก่ยอทั้งหลายนะคะ ที่แบบเออยัง support ช่องนี้อยู่แล้วก็เวลาที่ลงคลิปหยิ่นวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยอด sub ก็ขึ้นยอดไลค์ก็เยอะนะคะ คอมเมนต์ก็เยอะด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆขอบคุณหมูยอไก่ยอมิกยอทั้งหลายด้วยนะคะอ่ะโอเคเราไปดูหยิ่นหยาง อี พี ที่ ยี่สิบห้า พร้อมกันเลยค่ะปริ๊ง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 
ยินบอกกูว่าเดี๋ยวถ่าย vlog กูเห็นถ่ายไปสองนาที
ยินยัง มามัลดีฟแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยหัวคลิปอะแต่ไม่มีการบอกเลยว่าอะไรอะไรยังไง บ่นอย่างเดียวอะเออเอาสิ
มาละละมาเมาดิอ่ะร้องเพลงเมาดิบดิ
หน้าอย่างสด
มาลามามามาดีฟ
ไป
เอาดีฟลาลามามาดีฟ
แอทสนามบิน
เชื่อป่ะถ้าเกิดเราเปิดแบบว่า
อืม
เหมือนกับทุกเทปที่เรามา vlog อะคอนเทนต์หัวเทปจะเป็นเหมือนกันหมด
จริงเพราะว่ามันแบบอะไร
อีวามาสาย
หรอ
เฮ้ย
เอ้ย
คือเริ่มเลยเหรอ
เป็นเจ้าแม่สายเหรอ
อ๋อมันเหมือนตั้งแต่ตรงนั้นเลยเหรอ
คือ
มันจะเหมือนทุกเทปเลยนะอะถ้าเกิดทำ
เออ
vlog ไปไปที่ต้องบินอะทุกเทปจะเปิดมาด้วยเนื้อหาเดียวกัน
อืม
คือ
วรรณรัตน์มาสายทำไมไม่ออกมาพร้อมกัน
ใช่แค่นั้นเลย
ทำไมต้องมาทำเป็นแบบ
ไม่รู้เรื่องอืม
คนนี้ออกก่อนคนนี้ออกหลังมันเพื่อมันเสียเวลา
สอบสอบใจโปรดทราบประกาศครั้งสุดท้าย
แล้วอะไรอ่ะ
ต้องโหเรื่องเขินตลอดเลย
เหมือนเคี้ยวเนาะ
ถ้าเกิดเขาทักทายว่า good morning เราจะตอบว่าอะไร
เราก็ say good morning กลับแล้วก็หันกลับมาคุยกันเองว่าเรากูลองโมลิงเรากูลองโมลิงงอ่ะ โอเค เราคนรักทุกเราอ่ะเรา ระหว่างรอขึ้นเครื่องสามประเทศ
ประเทศที่ขึ้นต้นด้วยตัวเอสามประเทศครับ
อ่า
ฮะ
อะไร
อ่า
กูเริ่มมีแล้วอะไรวะอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ให้ตอบไปเลยสามประเทศ
สามประเทศอ่ะไปมึงเลย ประเทศที่ขึ้นต้นด้วย ตัว ยู
เอาเก่งเลยไอ้เหี้ย
ที่ของตัวเองไม่ได้
ยูเครนอุรุกวัยเมื่อกี้ได้อยู่
อ่ะสองใกล้ตัวเลย
ยูเรนัส
ยูเรนัสมึงไปไหนอ่ะ
ยูท่า
ยูท่าเฮ้ย
มีปะวะ
ไม่ใช่
ยูท่าน้ำนนท์เหรอ ยูท่า
ยูเธอนำโดน
อ่ามึงมึงมึงประเทศที่ขึ้นต้นด้วยตัว M
ตัว M มาเลเซีย
อืม
เม็กซิโกใช่
มองโกเลีย
มองโกเลีย
ตามนั้นแหละนะได้หัวเยอะแล้วไปที่อื่นบ้างเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องกันนะ พอเรามาถึงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เออคือปัญหาเราไม่ได้แลกเงิน แล้วพอไม่ได้แลกเงินปุ๊บเรามีบัตรใช่ปะ กดไม่ได้อีก
เอ้า
คือตอนนี้แบบเศร้ามากแล้วหิวข้าวมาก
แล้วประเด็นคือเรามาซื้อซิมเขาไปแล้ว ให้เขาเปลี่ยนซิมให้แล้วเราใช้เน็ตเขาไปแล้วสี่ซิม
แต่ยังไม่ได้
แต่ยังไม่ได้จ่ายไม่มีเงินสด แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินเขา
ยืนอยู่ตรงนี้จะชั่วโมงแล้วว่า
ใช่คุณซุงลิงเขาก็อยู่นู่นครับ
แต่นี่มันคือการมาครั้งแรกป่ะ
มาครั้งแรกก็เศร้าเลยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแต่แต่การไม่แลกเงินไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมัน บ่ได้นะมันอย่างน้อยมันต้องสักนิดนึงก่อน
ทำอะไรมา
ปอนอย่าปอน
ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ถึงที่พักแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล
น้ำใสมาก
โอ้โห ย้อนแสงสุด
โอ้ยพี่ พี่
ๆอืม
เออ
แล้วก็ถึงแล้วนะครับกับที่พักที่
โอ้โหหน้าอย่างสดอ่ะ
สวยงามมาก
อุ้ย
หน้าตัวเองก็พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปดู วิวกันดีกว่า
พอหน้าสดเรามีความโซหลัวมากเลยเนาะ
เจโด เอาเรื่อง สวยนะ สวยนะ สวยไปเปล่า มาไกลขนาดนี้ทำไมวะเนี่ย
ไปมาลดีฟต้องได้เห็นฉลามนะ
เมื่อเรามามาลดีฟครั้งแรกนะครับ เราจะมาชิม น้ำทะเลดู
จริงเหรอลูก
ไม่แต่มันไม่เค็มมากอีกสักรอบ
มันไม่เค็มเหมือนเมืองไทยหรอ
แต่จริงๆว่าเหมาะกับพักผ่อนนะแบบบรรยากาศชิลๆอะไรเงี้ยหรือว่าเหมาะกับคนที่เป็นคู่รักหรือเปล่า
ก็คุณก็มากับคู่รักใช่ป่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อกี้ไปกินข้าวมา กินเหมือนเด็กเลยแล้วเด็กอ้วง ไอ้อ้วง แค่นั้นแหละไม่มีอะไรไปละ
ทำไมฉันยิ้มกับการที่เขาถือถือกล้องแล้วคุยคนเดียววะ
โอ้ย แล้วเมื่อกี้พอบอกว่าจะไปเดินเล่นนะครับแล้วเราก็ไปเจอกับยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยครับ ที่เขาไปเดินหาอะไรทำเหมือนกัน
คือด้วยความที่ว่ามาลดีฟใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนเหมือนประเทศที่แม่งมันเป็นเกาะแยกๆกันเว้ยแล้วแบบถ้าเรานอนโรงแรมไหนมันก็จะเป็นเกาะนั้นถ้าเรานอนโรงแรมนี้ก็จะเป็นเกาะนี้ก็คือเรานอนโรงแรมเนี้ย มันก็จะมีของให้เล่นเท่าโรงแรมที่นี้ที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ส่วนมากคือ
อ่าใช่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 
จริงๆแล้วมาลดีฟอะมันเป็นแค่สถานที่ที่แบบส่วนมากเขาเป็นดำมาดำน้ำกันแต่ว่า
มาดำน้ำเล่นเซิร์ฟ
ใช่แต่คนแบบถ้าคนไม่มีสองอย่างนี้แบบเล่นไม่เป็นเราเดินทางนี้ดีกว่าฝรั่งเยอะ <laughs> ฝรั่งเยอะ
โอ้โหแล้วทรายอ่ะ พายุทรายปะเนี่ย
ฝรั่ง
อืม
ไม่คือเราต้องพูดดังๆไงเข้าใจไหม
อืม
ลมมันตี
อุ้ยแต่ว่าจริงๆคือน้ำทะเลสวยสวยมาก โทรศัพท์จะปลิวแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปเดินดูก่อน ก็คือตรงผมอะไรกันอ่ะ แต่เล่น
โอ้ยพอดีเลยสามสาม
เรื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะแพ้เลียทราย ไอ้พวกนี้มันบ้าเอาเปตองเหรอ
แก้ได้เลย
เฮ้ย
แล้วเราไม่เห็นอะเราได้ยินแค่เสียง
ไหนมีหรือเปล่าแอปแล้ว เดี๋ยวนี้ป้อนเดี๋ยวนี้ป้อน
อุ้ยมันไม่อันตรายเหรอ
อาปาก
อะไร
อาปากค่ะ เร็วๆ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เร็วๆอาปากเร็วๆ
Welcome to my world หรอแบคทีเรียเชื้อโรค
เอ็นดูอ่ะ
พูดตอนกลางคืนดีจริง
ทำไมมืดทำไมมืดเร็วจัง
โอ้ย พูดตอนกลางคืนไง เราเราจะไปกินข้าวกันนะครับไม่มีอะไรแค่นี้แหละ
ฮะ
ช่องนี้ไม่มีแบบไม่มีฟงมีไฟที่อะไรเลยกูกูไม่ตั้งแต่ทำมากูไม่พูดด้วยนะว่าเราทำอะไรอะมีแสงแล้ว
ไม่ ไม่อยากดู
เท่านั้นแหละเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันฮะ ไม่มีอะไร นี่กูทำบล็อกจริงไหมเนี่ย
นี่แหละนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วมามาดีต้องได้เห็นสลัมนั้นซ่อมนับ
นั่นคือฉลามครับนั่นฉลามครับฉลามครับ
แล้วคุณมาถ่ายตามผมทำไมอ่ะ
งับคุณ ส่วนผมนั้นซอบคุณงับ
ฉลามครับฉลามครับ
คุณถ่ายตามผมทำไมอ่ะ
อุ้ย
หูหลายตัวด้วยอ่ะ
อุ้ยฉลามฉลามฉลาม ได้เลยดีกว่า ทุกคนครับคือจริงๆแล้วที่มาลดีฟเนี่ยผมว่าเป็นดินแดนที่ค่อนข้างมหัศจรรย์ อย่างหนึ่งเลยนะ
ยังไง
คือผมว่า มีความแบบ จริงผมชอบนะผมชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้น คือเมื่อช่วงประมาณอันนี้เดี๋ยวต้องเล่าก่อนต้องเล่าแบบเป็นจริงเป็นจังก่อน ตอนแรกก็ตกใจนะว่าใครอ๋อเงากูเองนี่หว่า ว่า แล้วไปโอเคเมื่อตอนประมาณ ห้าโมงนิดๆแล้วกันเราเสร็จจากการว่ายน้ำอะไรใดๆ เสร็จปุ๊บอ่ะนั่งก็ไม่ได้เปียก ฝนตก เราเสร็จจากการ ไปเที่ยวเล่นว่ายน้ำกันแล้วกลับมาแยกย้ายอาบน้ำนะผมก็เลยได้ ตาก กางเกงในตัวหนึ่งแล้วก็ กางเกงว่ายน้ำซึ่งเป็นของพี่โก้นะครับไว้ ตรงนี้ ตรงนี้นะที่เกิดเหตุ ประเด็นคือกลับมา มายากลเว้ย
หาย
หาย ท้องทะเลน่าจะกลืนกิน ของสองสิ่งนี้ไปแล้วนะครับ
มันจะมีคนขโมยเหรอมันลม
ขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลย
ลมมันแรงหรือเปล่า
เกงในใหม่ด้วยประเด็นอะ เศร้านะ ขอบคุณมาก
เช้าที่สดใสนะฮะเป็นเวลา แปดโมง ง่วง เฮ้ยแต่ว่าเขาสงบร่มเย็นมากเลยอะ เฟี้ยวอะ แต่หน้ากูไม่สงบเลยค่ะ ใครจะคิดว่าตื่นมาแล้วเจอวิวแบบนี้ได้สักครั้งในชีวิตเลิศ เลิศมาก
น้ำใสมาก
อ่าแต่กางเกงผมที่หายไปมันหายไปไหนครับเนี่ย ไม่
จริงมันต้องหนีบไว้อะเนาะเพราะว่าทะเลมันลมแรงอะ
สวยว่ะ
ฉันคิดว่าไม่มีใครขโมยหรอกแต่น่าจะเพราะลมแรง
เห็นครั้งแรก เกือบเก็บฟุตไม่ทัน ไปแล้ว
<coughs> คือผมว่านะ หลังจากอยู่ที่นี่มาวันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ รอเพื่อจะไปทำกิจกรรม ที่นี่เหมือนแบบ คนที่ชีวิตหนึ่งแบบอาจจะประสบความสำเร็จแล้วหรือ ชีวิตผ่านอะไรมาเยอะ แล้วอะ แบบ พอใจกับชีวิตนี้แล้ว ไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วไม่มีความท้าทายแล้ว ตื่นขึ้นมานั่งอยู่อย่างเงี้ยนั่งอยู่อย่างนี้เลยนะเป็นชั่วโมงแล้วก็ ดูคลื่นมันพัดดูทะเลมันไหล ว่างๆก็ลงไปว่ายน้ำกับไอ้เต้าหลามอืมประมาณนั้นแหละ คือบางอย่างเนี่ยมันสงบเกินไปมันก็จะรู้สึกว่า เคว้งเหมือนกันนะ
เพราะหนูยังวัยรุ่นไงลูกหนูยังเด็กหนูต้อง
แต่อย่างเราที่รู้สึกเหมือนว่าชีวิตมันมันไม่มันยังมีอะไรมากกว่านี้อะแบบแบบพักเติมพลังแต่ มันเป็นสงบที่สงบแป๊บเดียวอะแล้วเรารู้อยู่ว่ากลับไปเราก็ต้องโหมงานทำงานอะไรเงี้ย มันก็เศร้าเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ทำงานสนุกกว่าว่ะ ไปละ
มีถ้าเขาบอกว่าที่มาลดีฟรถติดนะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อ่ะมันก็ต้องมาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยรายการมึงค่ะ
ที่มาลดีฟรถติดเพราะว่า
เพราะว่า
มันเมามันดีฟไง
มาละมามามาดิ
เอออ่าโอเค
เขาเล่นให้เขาช่วยช่วยช่องไง
Can you do that one more time?
Enjoy.
โอ้ยเขินเลยเหรอ
มันแน่น แน่นจนหน้าแดงหมดแล้ว
โอ้ยเย็น
มันเห็นตัวเองอะ อยู่ตรงนั้น ต้องหันหันหน้าออกหันหน้าออก
โอ้ย ติดติดอยู่แต่ว่ามันไกลๆว้าย โอ้ยนั่นไงเห็นไหม
ว้าว
โดดโดดโดดไอ้
คือน้องเป็นงานอะ
นี่ตัวนี้นะ ไอ้ตัวเมื่อกี้โชว์ออฟอ่ะเฮ้ยมันแอกเหรอ
เออแอกกระโดดหมุน
โอ้ my friend no jump jump my friend
โดดอุ้ยโดดแล้วมาแล้ว
โอ้ยสวยจังเลย ว้าว
เฮ้ยเริ่มคุ้มแล้ว มันเราเริ่มจะคุ้มแล้ว
อีบางคนไม่ได้ดูหรอกคนขับเจ็บ
เหมือนน้องเป็นงานน่ะ ว้าว
เซลฟี่กับโลมาเลย
เซลฟี่วิดีโอ
มึงหาอะไรอ่ะ
กูถ่ายกับพี่เขาก็ได้นะกูไม่ได้ลงมา
โอ้ยอะไรอะไรอ่ะ
เสื้อลูกเสื้อเสื้อ
ใส่ชูชีพ crop หรอดีไซน์ใหม่
อยู่แล้ว จากแบรนด์
จากแบรนด์อะไร
จากแบรนด์นี่โอเชียน แล้วเป็นอันนี้ด้วยเป็น feel แบบ ที่ที่พี่ชอบใส่กัน
เออ เออเออ
<laughs>
อ่ะ มึงดูรูปโพไซดอนของนี้เตรียมตัวแล้ว
อ้ายแต่ละ
เออ
คนนี้เขาเขาใส่แค่นี้เขาลงไปในน้ำได้สิบชั่วโมงนะ
สิบชั่วโมง
แล้วเขินอะไรก่อนอ่ะคนดูอ่ะคนดูอ่ะเขินอะไรก่อน
เดี๋ยวแต่ว่าเขาก็ไม่ขึ้นมาอีก
ต้องวนเรือหา
เออ
เขินคนนั้นยังไม่หายมาเขินคนนี้อีกอ่ะโอ้ย
เอาละโอ้ยคนนี้พร้อมสุดเลยอ่ะ
โอ้ my gosh
มันไม่กินแล้วอ่ะเมื่อกี้มันกินแล้วไม่ได้ถ่ายไว้อ่ะ
ก็ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง
รอมัน
อุ้ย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 
พี่ว่าต้องตกได้นะไม่งั้นอายมากเลยนะเสียชื่อพามาเมาดีฟเวอร์
พี่พ่อน่ารักจัง
เออ
พัทยานี่ตกได้ถ้างั้นไม่พามาแล้วนะ
ตกคนเดียวมันขาด
อ่า
มันต้องทีมเวิร์กละ
นี
หรือว่าอันดับ่แรกอ่ะควรมีเบ็ดที่ดีกว่านี้
เราต้องอยู่ใกล้กัน
นี่ก็สไตล์มือกันนะ
จะนุ่งกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ยไปเร็ว
กูทำเบ็ดหล่น
เอ้า
ลากมาดิลากมันมา
มึงลากมาจาก
มันไม่ได้
เหมือนจะโดนกินฟรีไปแล้วอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย อะไรอีกอะ
ที่นี่เนี่ยปลาเยอะแหละ กินฟรีไปแล้ว
เอา
อุ้ยแต่ดูดิ เป็ดงอเลยอะ
ทุกคนแล้วนี่คือวันกลับนะฮะ บอกเลยว่า
เป็ดมันก็กลมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฝนตกแบบฉ่ำฉ่ำจริงแล้วตกหนักด้วยหนักชนิดที่แบบ ติดแงกอยู่ในห้องนะฮะไปกินข้าวไม่ได้ แล้วก็ลืมไปเลยว่าตั้งแต่มายังไม่ได้ทำแบบพาชมห้องเลยนะฮะก็จะเป็นห้องที่ใช้งานแล้วแล้วกันครับอันนี้เป็นส่วนหน้าห้องนะฮะ ที่ที่เวลาลมพัดหนักๆก็จะได้ยินเสียงแบบนี้
อืม
สำหรับคนที่กลัวผีนะครับตอนกลางคืนผมว่าอยู่ไม่ได้เพราะว่าเขาดังอย่างนี้ทั้งคืนนะครับส่วนในห้องนี้ก็ เปิดไฟไงวะ ไม่ใช่ละ แล้วก็ห้องนอกตรงนี้เป็นส่วนที่นอน ก็นอนกันแบบจริงๆเห็นไหม แล้วก็จะมีวิวแบบนี้
นอนกับใครอ่ะ
ตื่นเช้ามาก็จะได้เห็นวิวเลยเฮ้ย เหมือนแผนวันนี้คือเก้าโมงเราจะต้องเช็คเอาท์กันนะครับตอนนี้ประมาณแปดโมงห้าสิบกว่าละ แล้วก็สิบโมงเราจะต้องขึ้นเรือกลับท่าเพื่อขึ้นเครื่องบินกลับนะฮะถ้าเกิดฝนมันตกนี้ตลอดเวลาเรือก็อาจจะออกไม่ได้ เราจะตกเครื่องกันไหมนะ เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่า
อ่ะเร็วๆหรือยังไงหรือคิดจริง
ว่า
หรือมีอะไรในใจ ไม่กล้าสัมผัสไปก็พูดมา
ทาหลังให้น้องหน่อย
เร็วน้องมันเดี๋ยวมันดำ
ต้องหาด้วย
ทาลูกมันดำ
ไม่เราคนอื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนียวเหนียว
โอ๊ยทำไมจบแล้วอ่ะ ทำไมจบแล้วอ่ะ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ แล้วก็จบแบบไม่รู้ว่าน้องได้กลับทันไหม หรือน้อง เอ่อ ตกเครื่องไหม หรืออะไรยังไงนะคะ แล้วก็จบอย่างเงี้ย คือจะมี อี พี ต่อไปที่เป็นเกี่ยวกับมัลดีฟส์หรือว่า อี พี ต่อไปจะไปอยู่ใน Warcraft หรือเปล่า อันนี้นุ้ยไม่รู้อะไรเลยอะค่ะ ใครรู้อะไรคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าอย่างเช่น เออไปอยู่ใน อี พี ต่อไปจะ on วันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นุ้ยจะได้แบบเออรีบ ถ้านุ้ยว่างนุ้ยจะได้รีบดูรีบ react แล้วก็รีบตัดแล้วก็เอามาลงนะคะ แล้วจะได้หวีดไปพร้อมๆกัน หลังๆมาเนี่ยคือหวีดช้ากว่าทุกคนไปมากๆนะคะ ก็แบบ ช่วงนี้งานยุ่งนะคะ แต่ก็พยายามมาแบบไม่ให้หายไปนานนะคะ ก็ อี พี นี้ก็น่ารัก สุดท้ายก็มา หวีดตอนจบนะคะ โดยการทาโลชั่นนะคะ ทาครีมกันแดดเนาะ แต่ว่าการทานั้นนะคะ ก็บีบเข้าไปในร่อง <laughs> ความพี่น้องวอนเนาะ ไม่ซนไม่ใช่ ไม่ซนไม่ถูกต้องนะคะ อ่ะ น่ารักมากๆสำหรับ อี พี นี้นะคะ หวังว่าเพื่อนจะชอบกัน นุ้ยชอบนะคะ แบบมี vlog เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เออ อยากทำบ้างเหมือนกันนะ vlog เที่ยว แต่แบบ ไม่รู้จะถ่ายยังไงอะค่ะ ถ้าทำ vlog เที่ยวมาดูกันด้วยนะ อ่ะ อ่ะ โอเคเพื่อนๆค่ะ วันนี้นุ้ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์จ้ะ บ๊ายบาย